ออร่าจับมากชุดนี้
อุ้ย
อุ้ย
เหรอฮะ
โดนอะไรฮะ โดนอะไรฮะ
ไม่มีอะไร
อาจจะมี
ไม่เหรอ
นะฮะ
อ่ะหนูใส่หนูใส่หนูใส่
ไม่ค่อยใส่นะครับไม่ค่อยใส่นะฮะระมัดระวังนะครับ
อยากใส่ครับ
ใส่เอาไว้นะครับ
อุ๊ยทำไมหนูสวยจังเลย
อ๋ออุ้ยแรกผมไม่ได้ถามไงนะฮะอุ้ยสองนี่คือรู้เลยแหมเป็นชุดที่เข้ากับน้องนิวมากนะครับชุดนี้ นิดนึงอยากทราบเลย
ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับคุณซีน้องนิว
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพราะมากครับผมและแบบแอบเห็นว่าแฟนๆโซนอยากให้ร้องเพลงนี้ ใช่
อยากให้ร้องคู่กันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
นี่แล้วเป็นไงครับเพราะไหม เพราะมากไม่ใช่แค่เพลงนี้ทุกเพลงที่ร้องเมื่อกี้เลยคือ ดีทุกโชว์ชื่นชมนะครับก็บอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาพร้อมกับน้องๆเลยแล้วก็เห็นถึงความสามารถ วันนี้ชื่นชมอีกครั้งแล้วกันนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยทั้งคุณซีและน้องนิวครับปรบมือเลยครับ มา เราลองมาเปลี่ยนมูด